ไปดูข่าวที่นครปฐมนะคะ ปฏิบัติการ Kick Off รัฐเข้มตรวจจับปรับจริง ห้ามใช้รถควันดำค่ะ ที่จังหวัดนครปฐมนะคะ เขาเปิดปฏิบัติการ Kick Off รัฐเข้มตรวจจับปรับจริง ห้ามใช้รถควันดำ เพื่อเป็นการลดมลพิษด้านฝุ่นละออง จากภาคคมนาคม และขนส่งที่มาจากยานพาหนะที่ใช้เครื่องยนต์ดีเซล โดยมีผลบังคับใช้กฎหมายอย่างเข้มงวดกับรถที่มีควันดำเกินค่ามาตรฐาน จนกว่าจะได้รับการซ่อมบำรุง หรือแก้ไขให้ถูกต้อง และผ่านการตรวจรับรองจากเจ้าหน้าที่ตามกฎหมาย นายศิวปกรณ์วิเชียรเพริศ ผู้อำนวยการสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 5 กล่าวว่า สถานการณ์ฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน หรือว่า PM 2.5 เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลกระทบต่อสุขภาพของประชาชนในช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนมีนาคมของทุกปี ทั่วทุกภาคของประเทศไทย ได้รับผลกระทบจากฝุ่นละอองขนาดไม่เกิน 2.5 ไมครอน หรือว่า PM 2.5 โดยเฉพาะในเขตเมืองใหญ่และเขตปริมณฑลที่มีการจราจรหนาแน่น ซึ่งการป้องกันและลดมลพิษที่ต้นทาง หรือจากแหล่งกำเนิดเป็นมาตรการหนึ่ง ในการแก้ไขปัญหาตามแผนปฏิบัติการขับเคลื่อนวาระแห่งชาติ การแก้ไขปัญหามลพิษด้านฝุ่นละอองกรมควบคุมมลพิษโดยสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ 5 ร่วมกับหน่วยงานในจังหวัดนครปฐมได้แก่ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัด สำนักงานขนส่งจังหวัด สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัด สำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ตำรวจภูธรจังหวัด ตำรวจภูธรในพื้นที่ และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่ ร่วมกันตั้งจุดตรวจสอบยานพาหนะดำเนินการตรวจสอบตรวจจับ และห้ามใช้รถยนต์ควันดำในพื้นที่จังหวัดนครปฐมตั้งแต่ปี 2565 จนถึงปัจจุบัน โดยร่วมกันบูรณาการเพื่อปฏิบัติตรวจวัดควันดำครอบคลุมพื้นที่ถนนสายหลักและสายรองใน 7 อำเภอของจังหวัดนครปฐม ปณิทัศน์มามีสุข ปณิดามามีสุข เปมิกามามีสุข ผู้สื่อข่าว News24 สถานีประชาชนประจำจังหวัดนครปฐม ภาพข่าว สันหวันโกกะอิน รายงาน